ขึ้นดีมากเลยค่ะว่าว ปักกระเป้าจาก สมุดและทางมะพร้าวนะคะ อันนี้จะซูมนะคะ ซูมคูณสองนะ ซูมนะคะถึงจะเห็นเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นประมาณนี้นะคะ ถือว่าขึ้นดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ดิฉันซูมอยู่นะ ขึ้นแบบสูงกว่าปลายต้นตาลอีกนะคะเนี่ยฐานต้นตาลอยู่ตรงนี้นะคะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี และน้องๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำว่าวเป้าจาก สมุดที่เราเขียนหนังสือทุกวันเนี่ยหนังสือเรียนเนี่ย สมุด ไม่ใช่หนังสือและสมุดหนังสือก็ทำได้ แต่ก่อนอื่นเราก็จะเปิดออกมา ตรงกลางเนี่ยน้องๆแล้วก็ ดึงออกมา ดึงออกมาหนึ่งแผ่น ดึงมาหนึ่งแผ่นก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาพับ ได้ได้กระดาษมาแล้วนะครับ ได้กระดาษแบบนี้มาแล้วนะครับเราก็มาพับเป็นรูปสามเหลี่ยม ประมาณนี้ พับประมาณนี้ อ่า พับออกประมาณนี้แล้วก็คลี่ออกอ่า หลังจากนั้นเราก็ กระกระดาษที่เหลือเราก็มาเอาไม้บรรทัดวางแบบนี้ก็ฉีกออกนะครับฉีกเป็นชิ้นนะครับ เนี่ย ถ้าใช้ไม้บรรทัดมันจะตรงนะครับ อ่านี่ ฉีกประมาณนี้ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ก้านมะพร้าวมาแล้วนะครับ ปกติจะใช้สองสองอันนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ อันแรกอันที่หนึ่งเราก็ทำเป็นโครงก่อนนะครับวางไว้แบบนี้นะครับ น้องๆ เดี๋ยวตัดนิดนึงนะครับ ส่วนที่เป็นปลายตรงนี้นะครับเอาให้เป็นช่วงหัวนะครับ แล้วก็ที่มันตรงนี้ใหญ่นะครับทำช่วงท้ายนะครับ เพราะจะได้มีน้ำหนักด้วยนะครับ เอามาวางแบบนี้นะครับ วางแบบนี้ครับ วางให้ เสมอกระดาษเลยนะครับแล้วก็หักออกนะครับ ทำง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็ใช้กาวนะครับกาวทา ทาที่กระดาษ คนหนึ่งนะครับ ทาทั่วเลยนะครับ น้องๆ ทาทั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาติดกันเลยนะครับ เราจะติด ส่วนโครงก่อนนะครับ วางให้เข้าตรงกลางเลยนะครับ ดึงกลับมานิดนึง ประมาณนี้นะครับ ติดไปเลยนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้มันเหลืออยู่นิดนึงนะครับเราก็ต่อมาเลยนะครับ ต่อมาอีกนิดนะครับ ให้ยาวมาเลยครับไม่ต้องตัดเลยครับตรงนี้ครับให้ยาวมาก่อนนะครับเพราะมันจะได้เหลือเป็นหางนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาเอาไม้ก้านมะพร้าวอีกอันหนึ่งนะครับก็มาทำโค้งประมาณนี้นะครับ เพื่อใส่ข้างบนนะครับ นี่ อันหนึ่งนะครับอ่าก่อนนะครับ โค้งเราก็ใช้กาวนะครับ เนี่ยใช้กาวทาตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดไปนะครับ ตรงนี้ให้เหลือก็ได้นะครับ ตรงนี้เหลือมันสักนิดก็ได้นะครับเนี่ย มันจะได้เป็นที่เขาเรียกว่าลุงลิงนะครับ บ้านพี่เรียกลุงลิงแต่บ้านน้องไม่รู้เรียกอะไรพี่ไม่รู้นะ แต่สำหรับบ้านพี่เรียกว่าลุงลิงอ่า ทั้งหมดสามเส้นนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็มาใส่ฝั่งนี้อีกนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกัน ประมาณนี้ ขึ้นดีมากขึ้นสูงด้วยนะครับ จับไว้ก่อนนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ติดด้วยนะครับตรงกลางนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ กาวนะครับ ใช้กระดาษติดเหมือนกันนะครับ ติดไว้ก่อนนะครับ ติดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับ เนี่ย นะครับเหมือนกัน หลังจากนั้นที่เหลือตรงนี้เราก็ติดติดไม้ตลอดเลยนะครับ เพราะมันจะได้แข็งแรงนะครับ น้องๆ ที่เหลือก็ ฉีกออกไปเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ มีฉีกนี้ก่อนครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนที่ไม้ที่เหลือตรงนี้ก็เราก็หักออกเลยนะครับน้องๆ
ชี้ไปไหนกล้องไม่ใช่มันเละเห็นเลย
เนี่ยครับ ออกไปเลยนะครับ แล้วส่วนหัวตรงนี้มันเหลือมานิดนึงนะครับเราเราก็พับเข้ามานะครับ นะครับพับเข้ามา อ่า อ่านว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับมาเฝ้าครับ
ตอนนี้เราก็พาว่าวเป้ามาถึงที่ประจำของเราแล้วนะคะ ที่กลางนาค่ะ ตอนนี้พี่หลีก็กำลัง ใส่สายชุงนะคะ สายจุง ผูกสายจุงแบบนี้นะคะ วันนี้เราใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันตัวเล็กใช้ได้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะขึ้นหรือเปล่า ได้นี้ม้วนละห้าบาทนะคะ ลงทุนนิดเดียวค่ะ วันนี้กาวกาวไม่ถึง กาวนิดนึงเนาะไม่มีกาวก็ใช้ข้าวได้ <laughs> แล้วก็ใช้นี่ค่ะ สมุดหนังสือเรียน ก็ใช้ ก้านมะพร้าวสองก้าน แล้วก็ต่อหางให้ยาวเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ได้นี่ค่ะ ผูกเป็นสายจูงนะคะ นี่ค่ะ โอ้ลมแรงนะคะ อ้อล้ออย่างแรงเลยค่ะ อ้อล้อมากเลยค่ะว่าวตัวนี้ เดี๋ยวจะดูนะคะว่าขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อเลยนะคะอ้ายดูแลอ้อล้ออย่างแรงเลยว่าวนี่ <laughs> เพื่อนๆยังไม่ทันได้ปล่อยอะไรเลยแค่แค่ดึงเฉยๆก็ขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะทำเล่นสนุกสนุกได้นะคะ ว้าว ปากกระเป้าที่ทำด้วยกระดาษค่ะ สวยงามพระรามแปด <laughs> ดูค่ะ คนชักอยู่ตรงนู้นนะคะ ว่าก็ขึ้นไปประมาณนี้นะคะ เล่นสนุกสนุกหน้าบ้านแบบที่มีลมอ่อนๆได้ค่ะ ทำไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะคะทำตามกันได้ค่ะ นี่ว่าวปากกระเป้าของเราก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นดีมากเลยค่ะว่าว ปากกระเป้าจาก สมุดและทางมะพร้าวนะคะ อันนี้จะซูมนะคะ ซูมคูณสองนะ ซูมนะคะถึงจะเห็นเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นประมาณนี้นะคะ ถือว่าขึ้นดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ดิฉันซูมอยู่นะ ขึ้นแบบสูงกว่าปลายต้นตาลอีกนะคะเนี่ยฐานต้นตาลอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นตาลนี้คือดิฉันซูมแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ถ้าไม่ซูมต้นตาลอยู่แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ว่าวอยู่แบบนี้เลยนะคะ ซูม
เดินรุ่งเลยแต่เราปล่อยเจียกยาว
ค่ะ ถ้าปล่อยเชือกยาวก็จะสูงกว่านี้อีกนะคะ แต่เราไม่ได้ปล่อยยาวมากเนาะ ก็ปล่อยให้เห็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ว่าว ปักกระเป้านะคะ ปล่อยเด็กๆทำเล่น ปล่อยเล่น อ่ะสนุกสนุก ไม่กินลมแรงนะคะ เล่นได้นะ ว่าวเป้านี้เล่นได้ทั้งปีเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้อลีและดิฉันได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 야야 내 맘을 고백하려고 나 이미 맘을 그러나 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy. I'm going crazy. 시간은 계속.